สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นแรง support ให้ JK โน ด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาแนะนำบ้านสวยๆทำเลดีๆให้ท่านได้รับชมกันเช่นเคยค่ะ และที่สำคัญเนื้อที่กว้างราคาประหยัดนะคะ พื้นที่หลังนี้นะคะ บ้านพร้อมที่ดินค่ะ ทำเลดีมาก อยู่ติดถนน สาม ด้าน กลางหมู่บ้าน อยู่ใกล้สี่เลนเพียง สองร้อยห้าสิบ เมตร ที่ดินโฉนดเนื้อที่ หนึ่งไร่ หนึ่งงาน ห้า ตารางวาค่ะ อยู่ที่ตำบลหนองกระทิง อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงค่ะ ราคาเหมาแปลงเพียง หนึ่งล้านห้าแสนบาทเท่านั้น ติดทาง สาม ด้านนะคะ ตัวบ้านหลังนี้นะคะ ประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถงขนาดใหญ่นะคะ อายุของบ้านประมาณ ห้า ปีกว่าค่ะ หันหน้าไปทางด้านทิศเหนือ มีรั้วกำแพงสองด้าน และรั้วลวดหนามหนึ่งด้านนะคะ หลังบ้านมีพื้นที่กว้างมากค่ะ สามารถทำสวนทำนากันได้นะคะ พื้นที่ไร่กว่านะคะ ราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านห้าแสนบาท สนใจติดต่อสอบถามหรือต้องการนัดชมแปลงจริง ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป มีพิกัดของแปลงใส่ไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่เป็นข้อมูลเบื้องต้นให้ท่านได้รับชม ถูกใจนัดหมายเข้าชมแปลงจริงด้วยตนเองค่ะ เพราะทางด้านแอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นเท่านั้น สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ